เขาไม่ได้ให้มาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ให้มาครับผมจดในโน้ตเลย
เหมือนตอนที่เช็คกับครูแอนครูแอนเขาบอกมันประมาณ D minor ครับ แฟนแฟนแฟนจ้า อย่าไม่รู้
อาจจะลองดู
เดี๋ยวลองดู
ตึงตึงตึง
แล้วทำไงดีอะครูไอ้ท่อนผู้หญิงอะเนี่ยครับตอนที่ดีไซน์เหมือนตอนที่แบบครูแอนเขาคิดไว้คร่าวๆก็คือ ไอ้ท่อนนี้ก็เปลี่ยนเป็น อ้ายคนกรุงว่าต้องกลัวอ้ายหลอกอะไรเงี้ย
ก็คือพูดกับตัวเอง
พูดกับตัวเองใช่
ตัวเองเล่าเรื่อง
เจมส์เจมส์ครับ เพลงเจมส์
แล้วพอมาตรงเหนือก็ อ้ายบ่อยาก
ไม่มีบวกลบนะครับ
กูที่มาอ้ายบ่มีฮื้อหนาแล้วก็คอรัสร้องน้องตยาจะได้กลุ่มใจแต่ นี่ก็เป็นคอรัสร้องไปแล้วก็
แต่เจ้า
ครับแล้วนี้ก็ พี่ไม่ใช่เป็นซีแรงไปเรื่อยนี่ก็เราร้องส่วนไอ้ตรงเนี้ย พี่ไม่ต้องลิงอังเสื้อหรอกก็คอรัสร้องแล้วเราค่อยมาตอบตรงเชื่อพี่แต่น้องเอ้ยมันร้อยมากเลยแม่
ก็ได้
อะไรเงี้ยครับ
อันนี้คือวิธีที่สอง
ใช่ครับ
แต่อีกอันหนึงคือ
อยากได้แบบ
featuring
เพื่อนอะไรเงี้ยจะได้สนุกอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวดูก่อนนะว่าได้ไหม
ครับ
ลองเอาคีย์นี้ก่อนลองเอาแฟนจ๋า เดี๋ยวได้แพรแป๊บหนึ่งลูก เอาเลยดีไซน์เลยครูหมดหน้าที่แล้ว
แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แหละอันนี้ก็ไอ้ที่เหรอครับขยับมาใกล้
เอาใหม่
อันนี้คีย์อะไร origi
แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ๋าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไม่อู้โอ้แม่ยอดจู แฟน ฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆแฟนจ๋าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไม่อู้โอ้แม่ยอดชู
สัญญามันรักแท้และเธอจริงๆเธอรักจริงนะนอนนอนนอนยังแอบละเมอเพ้อถึงเธอฉันเพ้อถึงเธอ
เจ้าคนคงคอยเจ้าหลอก น้ำยาบ้านไฟฟ้าผ่าตาย
โอ้เนี่ยมันต่ำไปตรงนี้เหรอครับไอ้ตรง
ตัว
กี่ตัวตาลาลากี่ตัวเบเบ้
กี่ตัวตาลาลา
กี่ตัวเบเบ้ กี่ตัวตาลาลา ตัวเบเบ้ เนี่ยมันต่ำไปครับ
อ่ะลองร้องตอนนี้ก่อนดิฮักพี่ดูฮักพี่ดู
ฮักพี่ดูสักคำบ่ลวงหลอกฮักเจ้าพละวันบ่กลิ้งบ่กลอกฮักนักเหือไผ่ฮักจัดนักแม่เอ๋ย น่ารักเธอเลยที่ยอมไม่อยากข้องเกี่ยวคนละใจ
คืออย่างนี้ตอนที่พี่เบิร์ดอัดอะ ท่อนแรกอะ เขาไม่ได้ร้องแบบเต็มเสียงเขาร้องแบบเล่นๆไง
สัญญามัน
สัญญามันรักแท้แท้เธอแบบร้องแบบหุ่นยนต์อะ จริงๆเออรักจริงนะนอนนอนนอนยังแอบละเมอคิดถึงแต่เธอถึงเธอแบบมันขี้เล่นอะ มันไม่ได้ร้องแบบจริงจังไง ก็ถ้าเราร้องแบบนั้นจะไหวไหมล่ะ สัญญามันรักแท้แต่เธอ
ไม่น่าไหวอะครู
นะ
ต่ำๆนี่แบบ
อันนี้พอผู้หญิงมาร้องตามเรามันก็จะสูงปี๊ดเลยดิ เพราะเจ้าคนกรุงคอยที่ยานเจ้าหลอกมันก็จะขึ้นไป แต่มันก็ยังได้อยู่แหละ
แต่งั้นก็เปลี่ยนเป็น
ลองดูก็ได้ลองเปลี่ยนคีย์ดูอ่ะลองขึ้นไปหน่อยสิโหจาก G ไม่ได้จะเป็น B minor เหรอ ขึ้นไปสองเสียงนั่นเลยเหรอ
เหมือนตอนที่
อ่ะลอง B minor ดูก็ได้ครับ สองเสียงเต็ม แฟนจ๋า
โอ้ยไม่น่าเลือกเลยเพลงนี้ปัญหาเยอะ
กลับตัวก็ไม่ได้
มันดีอะครูสนุกดีอะ
แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้ะอยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆ แฟนจ๋าเราเป็นเนื้อคู่ รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอดชู แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้ะอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ๋าเราเป็นเนื้อคู่ รักจริงไหมอู้ โอ้แม่ยอดชู สัญญามันรักแท้แต่เธอจริงๆเธอรักจริงนะเออน้องน้องนอนยังแอบละเมอเพ้อถึงเธอฉันเพ้อถึงไอ้คนกรุงมาต้อง
เจ้า
ไอ้หรอก
งั้นสาบานให้พี่ฟ้าผ่าตาย
ถ้าเป็นผู้ชายร้องมันจะเป็นยังเป็นคีย์ไหนครับ
เจ้าคนกรุงคอยจะยานเจ้าหลอก
ไอ้คนกรุงมาต้องอายคนกรุงมาต้องกลัวไอ้หลอก ถ้าไอ้หลอกให้ฟ้าผ่าตาย
แต่มันก็ต้องร้องทั้งท่อนน่ะ ไอ้คนกรุงคอยจะยานเจ้าหลอกถ้าไอ้หลอกขอให้พี่ตายงั้นสาบานเลย
ทำไงดี
ตอนนี้ดีไซน์มาให้ร้องสวนไง มันก็เลยฟังแล้วลื่นแต่ถ้าร้องคนเดียวมันก็ต้องมีขยับไงครับ
ใช่ครับ ถ้าเป็นไอคนกรุงมันตะกัวไอหลอไอตรงหลอนี่ก็คือทับตรงถ้าพี่หลอกขอให้พี่ตายไปเลยแล้วพอ งั้นสาบานให้พี่ฟ้าผ่าก็คือถ้าไอหลอกคอยฟ้าผ่าตายยาวไปเรื่อยอะไรเงี้ยมันก็จะพอดีป่ะครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้ รู้ป่ะเพลงนี้ ครูไกด์แล้วก็ดีไซน์ให้พี่เบิร์ดใช้เวลากี่เดือนรู้ป่ะ
เดี๋ยว
8 เดือน เพราะฉะนั้นมาถามครูนะ8 <laughs> ชั่วโมง ไม่อันนี้มันคนละเวอร์ชันแล้วแต่ต้น ครูก็ลืมไปหมดแล้วแหละหมายความว่ามันลงตัวไปแล้วไงอันนี้มันอีกเวอร์ชันหนึ่งซึ่งอยู่ที่ต้น มันเป็นธรรมดาเพราะว่าเราไปเบรกดนตรีไม่ได้ไงเบรกดนตรีเพื่อเราหายใจแล้วก็เข้าอีกท่อนมันไม่ได้แล้วไง เพราะฉะนั้น เอาไปก่อนเอาเรื่องคีย์ให้ได้ก่อนแล้วก็ ลองขยับส่วนดูก่อน เอาคนคุ้งกันแดนเจ้าเราอ่ะตาพี่รอขอให้พี่ตายงั้นแบบอาจจะเปลี่ยนนิดหน่อย ให้มันโยนเข้าโยนออกให้มันสนุกอะ ลองดูก่อนลองดูก่อน แต่คีย์นี้น่าจะโอเคสำหรับต้น แต่ตอนท้ายมันจะมีที่ improvise วนๆน่ะอันนั้นมันก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ ลองดูครับลองดู
อ่ะเพื่อความเหมือนจริง
ฉันมาแล้วจ้ะอยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆ แฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้ โอ้แม่ยอดชู แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะ อยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆ แฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอดชู ฉันอย่ามันรักแท้แต่เธอจริงๆเธอรักจริงนะเออนอนนอนนอนยังแอบละเมอเพ้อถึงเธอฉันเพ้อถึงไอ้ก็คงมันต้อง
ไอ้คนไม่อยากเจ้ารอให้รอขอให้พี่แต่งงานสาบานในฟ้าผ่า
ไอ้หลอ ไอ้ลองให้ฟ้าผ่าตาย ขี้ตัวเบเบ้อะขี้ตัวตาลาลาขี้ตัวเบเบ้
ตัวเบเบ ขี้ตัวตาลาลาขี้ตัวเบเบอ่ะขี้ตัวอันนี้ร้องอะไรก็ได้เป็นคอรัสตัวเบเบอ่ะ
ตาลาลา ตัวเบเบ้ ตัดตัดตัด
อย่าเข้ามาเลย
ฮักพี่เป็นคำบ่ลวงหลอกฮักเจ้าระวังบกเลงบอกหลอกฮักนักเนื้อไผ่ฮักรักนักแม่เอ๋ยคำนู้นอายอย่างน้ำในเดียวไอ้บ่อยากของเกี่ยวคนลาใจพูดที่ปลาและไอ้บ่มีคือนัก
จะได้อุ้มใจแต่เจ้า
ถ้าได้กลุ่มใจแต่ ขี้จุเบเบอะขี้จุตาลาลาขี้จุเบเบอะขี้จุตาลาลาขี้จุเบเบอะขี้จุตาลาลาขี้จุเบเบ
เบเบอ่ะยี่จูตาลาลายี่จูเบเบอ่ะ
ขยับมาใกล้ๆ แฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่ รักจึงไม่อู้โอ้แม่ยอดชู แฟนพี่ไม่เจอเป็นคนที่แรงไปเรื่อยนี่พี่เป็นคนพูดตามที่เป็นคนมาขี่ฮกพี่เป็นคนรักเดียวใจเดียวทำไมเธอไปดูเสื้อกินลิงเธอไปถึงลุงลิงขี่เสื้อ
นี่มันมาเจ้าเรื่องในคอรัสใช่ไหม ไม่ชัดชิปชัดนี้
เชื่อพี่แต่น้องเคยมันร้อยมากเลยแม่เฮ้ยหกเบเบ
อ่ะยี่หก
ขี้หกตาลาลาขี้หกเบเบ ขี้หกตาลาลาขี้หกเบเบ
อย่าไปท่อน breakdown เลย
ขี้หกตาลาลาขี้หกเบเบ
รักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะล่อจะลวงใครรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นใครรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะล่อจะลวงใครรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นใครรักลองดู ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ จะเอาเสียงสูงบนหรือจะเอาเมื่อกี้ก็ได้ ก็ได้ ได้หมด
มัน
อ่ะ B minor now yeah
เฮ้ยไม่อยู่ซะละ
อ่ะอัดคีย์นี้ไปหลูไปซ้อมก่อน เอาท่อนแฟนจ๋าอันนี้กับท่อนรักจริงจึงบอกนะ
เอาท่อนไหนบ้างครับพี่
เอาท่อนแฟนจ๋าก่อน
G minor ท่อนไหนครับ
ท่อนต่อไป
แล้วก็ breakdown ใช่ไหมครับ
เอา breakdown นะ
จริงจึงบอกนะไม่เคยจะน้อยจะลวงใคร จริงจึงบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นใคร
สูงนะเนี่ย
โอเค อ่ะต่อพี่แพรวก่อนแล้วก็คทา
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ปัญหาเยอะมากน่าเลือกเลย กลับตัวก็ไม่ได้
ของ แฟนจ๋าเป็น B minor นะครับ
ของแพรวก็จะมีเพลงที่เปลี่ยนคีย์ชัดเจน